วัตถุมงคลชิ้นเอก หลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว วัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมเป็นวัดราชเก่าแก่สร้างมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา หรือตอนปลายของยุคอู่ทอง เดิมชื่อว่าวัดคงคาราม หรือที่ชาวบ้านมักเรียกว่าวัดกลาง เพราะตั้งอยู่ปากคลองบางแก้ว ในปีพ.ศ. 2458 สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรม พระยาวชิรญาณวโรรส ทรงประทานชื่อใหม่ว่าวัดกลางบางแก้ว ตรงกับสมัยที่พระพุทธวิถีนายก เป็นเจ้าอาวาสนับแต่นั้นมาจึงใช้ชื่อวัดกลางบางแก้วเป็นทางราชการมาตราบจนปัจจุบัน วัดกลางบางแก้วนับเป็นวัดที่มีชื่อเสียงและเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนมาโดยตลอด เนื่องโดยเจ้าอาวาสทุกรูปที่ปกครองดูแลวัดอันประกอบด้วย หลวงปู่บุญ หลวงปู่เพิ่ม หลวงปู่เจือ และหลวงปู่บุญช่วย เจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน ล้วนเป็นพระภิกษุที่ทรงไว้ซึ่งศีลาจารย์วัด และปกครองดูแลพัฒนาวัดให้รุ่งเรืองอย่างสืบเนื่องเรื่อยมา ส่งเสริมพระบวรพุทธศาสนาให้คงอยู่ยืนยาวสืบไป น้อมนำให้พุทธศาสนิกชนแวะเวียนกันเข้าวัด ฟังเทศน์ฟังธรรม ร่วมทำบุญทำทานกันอย่างเนืองแน่น กล่าวถึงหลวงปู่บุญขันธโชติเจ้าอาวาสรูปแรกท่านเป็นชาวกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2391 โยมบิดามารดาชื่อนายเสงและนางลิ้ม ศึกษาร่ำเรียนอักขระสมัยเบื้องต้นกับพระประหลัดทอง วัดคงคาราม หรือวัดกลางบางแก้ว จนอายุ 15 ปีจึงบรรพชาเป็นสามเณรอายุได้ 22 ปี อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ พัทธสีมาวัดกลางบางแก้ว โดยมีพระประหลัดปาน วัดพิไทยธาราม วัดตุกตาเป็นพระอุปัชฌาย์ พระประหลัดทองเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอธิการทรัพย์ วัดงิ้วรายเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาขันธโชติหลวงปู่บุญตั้งใจศึกษาพระปริยัติธรรมและพุทธาคมจนแตกฉานเชี่ยวชาญ ปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัดในสมณเพศเป็นที่เคารพศรัทธาแก่พุทธศาสนิกชน จนในปีพ.ศ. 2429 ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดกลางบางแก้ว ท่านได้พัฒนาวัดจนเจริญรุ่งเรือง ปฏิบัติสังฆกิจต่างๆ เพื่อเผยแผ่และสืบทอดพระพุทธศาสนา ตามหลักธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากนี้ท่านยังเป็นพระนักปฏิบัติมุ่งธุดงควัตรและเจริญวิปัสสนากรรมฐาน จนได้รับการยกย่องให้เป็นพระเกจิยอดเยี่ยมแห่งยุค แม้สมเด็จพระสังฆราชแห่งวัดสุทัศน์เทพวราราม หรือท่านเจ้าคุณพระสุนทรสมาจารย์ วัดกัลยาณมิตรยังให้ความเคารพศรัทธา สมณศักดิ์ของหลวงปู่บุญในปีพ.ศ. 2431 เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ปีพ.ศ. 2442 เป็นเจ้าคณะอำเภอ ปีพ.ศ. 2459 เป็นพระอุปัชฌาย์และเป็นที่พระครูสัญญาบัตรที่พระครูอุตรการบดี และดำรงตำแหน่งเจ้าคณะแขวง ปีพ.ศ.
2462 เป็นที่พระครูพุทธวิถีนายก ตำแหน่งประธานกรรมการคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐม สมุทรสาคร และสุพรรณบุรี ในปีพ.ศ. 2472 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญในราชทินนามเดิมที่พระพุทธวิถีนายก ท่านมรณภาพในปีพ.ศ. 2478 สิริอายุ 87 ปี พรรษาที่ 65 หลวงปู่บุญเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้โด่งดังและเป็นที่เคารพเลื่อมใสมากรูปหนึ่งของจังหวัดนครปฐม ประการสำคัญท่านเป็นต้นตำรับยาจินดามณี ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นยาวาสนา ที่ผู้ใดได้รับประทานก็จะเกิดสิริมงคลอย่างยิ่ง และตราบจนปัจจุบันวัตถุมงคลต่างๆของวัดกลางบางแก้วก็ยังคงใช้ผงยาจินดามณีตำรับหลวงปู่บุญ เป็นส่วนผสมในเนื้อมวลสาร และยังคงไว้ซึ่งพุทธคุณแก่กล้าดั้งเดิม วัตถุมงคลที่หลวงปู่บุญสร้างนั้นมีมากมายอาทิ พระหลวงปู่บุญ เจ้าสัวรุ่นแรก พระหลวงปู่บุญพิมพ์เสียนโล้นสะดุ้งกลับ เนื้อผงยาจินดามณีและเนื้อดิน หรือแม้แต่เครื่องรางของขลังและเบี้ยแก้ต่างๆ ซึ่งล้วนทรงพุทธานุภาพเป็นที่ยอมรับและนิยมสะสมของบรรดาลูกศิษย์ลูกหา และนักนิยมสะสมพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เนื่องด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในหลวงปู่บุญ และพุทธานุภาพที่ปรากฏประจักษ์ แต่ที่นับได้ว่าเป็นวัตถุมงคลชิ้นเอกของท่าน ซึ่งนับวันจะหายากยิ่ง และเป็นที่แสวงหาอย่างสูงนั่นคือ เหรียญพระพุทธชินราช ซึ่งเป็นเหรียญปั๊มรูปเหมือนที่หลวงปู่บุญสร้างเป็นครั้งแรกและครั้งเดียว ทั้งยังได้รับการยกย่องว่าเป็นเหรียญจำลองพระพุทธชินราชเหรียญหนึ่งที่มีความงดงามมาก สนนราคาณปัจจุบันกระโดดไปถึงหลักแสนปลายๆถึงหลักล้าน